ฮ่าเดี๋ยววันนี้ไปร้านอาหารหน่อยดีกว่า เพราะว่าหิวมากแล้วเนี่ย นี่ก็เที่ยงแล้ว มีร้านอาหารที่แบบใกล้บ้างไหม เดี๋ยวลองไปดูก่อน เอ๊ะ ร้านอาหารอะไรอะ ร้านอาหารนี้ คนน้อยแต่อร่อย เดี๋ยวลองไปดูดีกว่า สวัสดีค่ะ อ้าว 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 แม่ค้า แม่ค้าหายไปไหน หรือว่าร้านนี้ปิดแล้ว โอ้ยฉันไปก่อนดีกว่า
แม่ค้าบักค่ะทุกคน
ฉันน่าจะมาผิดร้านแน่เลย ฮ่า อืม แต่เมื่อกี้ไม่มีเจ้าของบ้าน
ขอโทษ นะคะ
อ้าวอ้าว
พอดีว่าไปเข้าห้องน้ำมา
เจ้าของบ้านมาแล้วเหรอ โอเคค่ะ งั้นฉันขอเป็นแซลมอนแล้วกันนะคะ
เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ากินจังเลย กินหน่อยดีกว่า อืม
พี่ พี่อันเดียว
ฮะ น้องเอมมี่
ดีใจ ดีใจจังเลย
น้อง น้องเปิดร้านนานหรือยังน่ะ
ช่วยก่อนหน่อย
<laughs> กอดกันหน่อย เดี๋ยวพี่จะช่วยน้องเปิดร้านเอง
ขอบคุณค่ะ หนูมีความใฝ่ฝันว่าอยากเปิดร้านซูชิค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดร้านซูชิใหม่กันไหม
ใช่ค่ะ
ได้เลย งั้นเราเดี๋ยวเราไปจองที่กันใหม่ดีกว่าไหม
ค่ะ
โอเค ไม่เป็นไรจ้ะน้องเอมมี่ แต่ว่าเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ เรารีบไปก่อนกันก่อนเถอะเดี๋ยวจะมืดแล้ว
ดีใจจังเลยค่ะพี่อันเดียว
น้องจะเช่าหรือจะซื้อร้านนี้ดีล่ะ
ซื้อดีกว่าค่ะ เก็บเงินซื้อ
โอเค งั้นเราไปกัน ไปน้องแอนดิว แอนดิว
น้องชื่อเอมี่ค่ะ
อ๋อเอมมี่ มาเร็วน้องเอมมี่ นี่แหละร้านที่พี่บอก
ไปเลยกัน
เดี๋ยวเราก็ช่วยๆกันออกนะ
ค่ะ
นี่นี่เป็นอันนี้เป็นที่ทำซูชิ เราก็จะช่วยช่วยกันขาย
ลองทำแล้วกัน ได้มาแล้วค่ะพี่ชิมหน่อยว่าอร่อยหรือเปล่า
ได้เลย
อยู่นี่ค่ะ
ชิมหน่อยสิอร่อยไหม หืม อร่อยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ ดีใจมากเลย
ฮ่า เดี๋ยวพี่จะช่วยน้องขายเอง
ดีใจจังเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่จะลองทำซูชิแซลมอน
โอ้น่ากินหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> พี่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกจ้ะพี่อาจจะ บักเล็กน้อย ทำปลาหมึก โชยุสูตรพิเศษ โอ้ ว้าว งั้นข้าวมื้อเย็นเราก็น่าจะได้แล้วแหละไปกินกัน
ยังไม่เสร็จค่ะเพราะยังไม่มีของหวานเลย
จริงด้วย เดี๋ยวพี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ย ร้านนี้ดีมากเลยนะเนี่ย ชั้นล่างเป็นร้านอาหาร ส่วนชั้นบนเป็นห้องนอน ดีจังเลย ล้างหน้าหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวพี่นางหน้าเป็นฟักบัวเหรอ
สุดยอด
เอ้ย ล้างมือก่อน เอ้ย ล้างมือก่อน
ของหน่อยดีกว่า
เอ๊ะ แต่ที่นี่เนี่ยมีแค่ห้องนอนเดียวเองเหรอ เอ๊ะ แปลกจัง หรือว่า อืม แล้วเราจะนอนกับเอมมี่ เอ๊ะ เราจะนอนกับ เอมมี่ยังไงดีเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย ห้องลับ ห้องลับ
ห้องบัส
จริงด้วย ห้องลับที่นี่มีห้องนอนหลายห้องเลย เราสามารถมานอนในห้องลับได้
ห้องอะไรห้องอะไร
แต่ว่าเราก็น่าจะนอนด้วยกันแหละ ไม่เป็นไร ปิดห้องลับไปเถอะ
ว้าวดีจังจะได้นอนกับพี่เอ เอไม่ใช่เอมี่ พี่อาเบลแล้ว
ที่นี่เนี่ยวิวสวยมากเลย เดี๋ยวชวนน้องมาดูวิวหน่อยดีกว่า น้องทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วว่า เอมมี่ ไปชมวิวกัน ชมวิวกันไหม
ได้เลยค่ะ
ตามพี่มา
หนูคิดว่าวันนี้จะไม่ได้เจอพี่
มีแค่นี้ค่ะทุกคน พอดีพิมพ์พวกเขาเมมเต็มนะคะ แต่ถามว่าทำไมไม่ใช่ของมิ้นอัด ของมิ้นเวลาอัดแล้วมันไม่ได้ยินเสียงแล้วก็เมมก็เต็มเหมือนกันทุกคน <laughs> จำได้เลยตอนนั้นอะ อันนี้มิ้นอัดในกลุ่มแต่งการ์ตูนนะ ใครอยากเข้ากลุ่มแต่งการ์ตูนบอกมาในแชทด้วยนะคะ นั่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลย